มาไลฟ์แล้วเรียบร้อยตอนนี้ถ่ายทอดสดแล้วนะฮะ เราก็อยู่กับการเปิดกล่อง Revolver Case นะเจ๊ มาเดี๋ยวแชร์ก่อน ผลงานแบบนี้เราต้องแชร์
นี่โหลดอะไรบ่อยบ่อยจัง
แทง
ครับ รอแป๊บ
เร็วเลยพี่เร็วพี่เตอร์สอนอีไลบ้างเดี๋ย อีเคยโหลดโปรแกรมไอ้นี่มาแล้วบอดแคสต์อะ
เดี๋ยวสอนนะสอน อ่าฮะ
แต่แม่งก็เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องเป็นอะไร
นี่มึงจะ live stream ไหมวะ
เราอยากทำเป็นเฉย
อ๋อ เดี๋ยวเป็นยูทูบเบอร์ในอนาคต
ผมไม่ได้ว่าไม่รู้อ่ะตอนแรกก็อยากทำเฮียมาไม้ขี้เกียจ มาพีเตอร์เร็ว
ลองก่อนลองก่อนลองก่อน
อู้
เอาแล้วฮะมีคนมากด dislike กูแล้วนะฮะเยี่ยมเลย <laughs> เยี่ยมเลย แค่กูเปิดกล่องนี้ dislike กันทันที
ใคร ใครกด
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใครวะ
อิจฉา
มันดูไม่ได้ มา เดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ออกก่อน มาเป็นเคาน์เตอร์
โอ้โหวิ่ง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 
ทำไมเสียงในทอทอกกูแม่งแปลกวะ ตอนนี้เสียงมันได้ยินเสียงอีอยู่พีเตอร์จะ stream แล้วกดบอกนะอีกดหยุดไว้
อือฮึ
โอเค
รอแป๊บ โอเค ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้ว หรือเปล่าวะ มา คนในท้องคนในท้องคนในท้องมา
ไหนพี่
มา
ดูไลฟ์ดูไลฟ์ดูไลฟ์ครับ
มาดูมาดูเร็วเร็วเร็ว
มาโอ้โหเชื่อนลุ้น
ของดีพี่พี่มือดี ใช่
อืม
ของดีต้องบอกต่อ
เอานะ ให้ดูกล่องเล่นๆกันมา
ของดีต้องบอกต่อหน้าหม้อต้องบอกหนึ่งใช่
เอออย่างนี้
โอ้ไม่ใช่วานะ
ต้องแชร์ต้องแชร์
ไอ้ มันเจ็กเสียววาเว้ย อืม ก็เจ๋งเจ๋งด้วยอ๋อ
เดี๋ยวนะใจเย็นๆ
ใช่
คนเรามัน
เอ้ากูไม่ได้พูดเหรอ
เอ้ยมึงพูดอะไรเกรงใจหน่อยออกไลฟ์อยู่สัตว์
เออ
เออว่ะ
พูดอะไรเกรงใจเจ้าของรายการด้วยครับ
เออเกรงใจเจ้าของรายการนิดนึง
นี่เจ๋งเจ๋ง เราเห็นไอ้อี้แล้ว
เฮ้ยมีชื่อกูอยู่ข้างล่างด้วยวะ
เห็นแล้ว
เจ๋งเฮียบอกเจ๋งแน่นอนกล่องนี้เจ๋งแน่นอน
อ๋อ
เหรอขนาดนั้นเลย
มีคนบอกเจ๊งเต็มเลย
บ้ากดไลค์
ใช่เหรอ
โอ้ยไม่เจ๊งพี่
น่าสน
เฮ้
<laughs>
มือดีผมรู้จ้ะพีเตอร์
ย ไอ้ดาวเกียร์น่ะไอ้ดาวเกียร์เปิดวันไหนครับ
เฮ้ยกูเปิดวันนี้แหละโอ้ยใจเย็น
<laughs>
เออออกไลฟ์อยู่
รอก่อนรอก่อน
นี่เดี๋ยวไปคอมเมนต์กัน FC ครับ อืม
มาแล้วเม้นกันใหญ่ เออว่ะกูพิมพ์ผิดแม่งมีคนมาช่วยแก้ให้ละขอบคุณครับ
ทีมอะไรอะ
ก็ เออ
นี่ครับ FC FC
กูพิมพ์เป็นรอเรือ
ของออกวันนี้ครับ
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้
<laughs> เปิดวันไหนครับของออกวันนี้ <laughs> ด่าโคตรเกรียน นาวใครน่ะ
ตอนนี้ใครที่อยู่ในถ่ายทอดสดนะฮะ ฝากกด ปักตะไคร้นิดหนึ่งนะฮะ
FC พีเตอร์
จะ
ไปปิด
FC แล้ว FC แล้ว
ขอบคุณ
ปิดไมค์ท็อปปิดไมค์ท็อป
จะไหว้งามๆอย่างยิ่งนะฮะผมบอกเลยจริง
นี่ไง
ปิดไมค์ท็อป
ๆเป็นการสนับสนุนกันไปเพื่อให้ผมได้เปิดกล่องนะฮะต่อไปเรื่อยๆนะฮะกล่องนี้คงไม่มีกล่องถัดไปแล้ว <laughs> กูพูดได้แค่นี้จริงๆ นะฮะใครที่อยู่ใน ถ่ายทอดสดก็ กด subscribe กันสักนิดนะฮะ โอเค แชทเริ่มมาแชทเริ่มมากด subscribe มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวใจเย็นนะ เปิดเลยจัดเลยนะฮะมีคนมายุนะฮะ รู้ว่าอยากให้เจ๊งอะคนเราอะ ผมไม่ให้พี่แม่งพาเจ๊งนะฮะ อย่าเพิ่งมายุ โอเค น่าจะได้เวลาอันสมควรของเราหรือเปล่า ตอนนี้คนอยู่ในทอล์กกี่คนวะ พี่อยู่ปะวะ
อยู่ดิ
มา
อยู่กันหมด
โอเค
เปิดกล่องก็บอกนะ จะได้กดดูแม่งเสียงสะท้อนชิบหายเลย
อืม
เสียงมันปนกันเหรอ
อืม
โอ้ subscribe มาเต็มครับ
มัน ดีเลย์พี่
ไหว้งามๆสัก 2-3 ที
มันแบบพอพี่พูดแล้วมันค่อยขึ้นใน
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
YouTube อะ
เหรอ
เฮ้ยไหนๆ subscribe
ไม่เป็นไร
ครับครับพี่
เขาก็ขึ้นมาแล้วเรากดยกเลิกดิเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้นี่คือออกทุกคนนะเขาได้ยินกันหมดเอา
มันต้องกด subscribe สองรอบ
subscribe มาเต็มขอบคุณมากครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ กดกันไว้นานๆฮะครั้งหน้าผมว่ามีอีกแหละเปิดกล่องอะนะฮะ
ฮะว่าไง
เปิดกล่องเดียวเท่านั้น
<laughs> ไม่คือว่าเราก็เปิดหลายๆกล่องแหละ มีใครมาทักกาลีน่าวะ ขอขยะขยะแน่บอกปืนกูเป็นขยะอีก
อืม
นะใครไม่กดติดตามกดเลยฮะ ได้เวลาแล้วมีเพื่อนชวนเพื่อนฮะผมจะเปิดณเวลา สี่ทุ่มยี่สิบหก นะฮะเพราะว่าจะได้มาดูพร้อมๆกันนะฮะ นะ แฟนคลับก็มานะฮะ น้องนัทเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ผิดคน คารัมบิดเล่มหนึ่งนะฮะ เหมือนจะได้นะฮะ อ่านไม่ทันนะคอมเมนต์ใจเย็น ก็สำหรับใครที่มีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาเลยฮะว่าเดี๋ยวมันจะมาไม่ทันนะครับ โอเค เฮ้ยอี้มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น <laughs> มันมาจากข้างบน <laughs> มันมาจากข้างบน มีคนมาขอปืนตึม อะไรวะอีบอกว่าอะไรวะ เฮ้ยใจเย็น เร็วๆไปไปไปเลยก็ได้ไป เอาเป็นว่าถ้าเราได้อะไรก็อย่าว่ากันแล้วก็นะฮะชวนเพื่อนมากด Subscribe เยอะๆนะครับ นะ โอเค สี่ทุ่มยี่สิบหก เรื่องงามยามดีเราจะทำการกดซื้อคีย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะ รอแป๊บสัญญาณมาดีนะ60นะ 26แล้วมาซื้อ key buy key นะฮะราคา89 บาทเช็คเรียบร้อยปั๊บไป กดแล้วฮะ key มาแล้วครับตอนนี้ณเวลานี้ key มาแล้วนะฮะ Revolver key case key นะฮะ มา ก็ ทีนี้พอมาถึงตอนนี้แล้วเราก็
สักทีขอสักที
<laughs> เราจะรอ
สัก
สัก
ให้ถึง
ทีขอสักทีผมลุ้นมากพี่
ที
รู้จนเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วพี่เบาะเหนียวไปหมดแล้ว
เออกูรู้จุดเยี่ยอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิ
เราจะรอ เรารอให้ถึงสี่ทุ่มยี่สิบแปด
ผมยกคอมเล่นในห้องน้ำแล้วเนี่ย
เรารอให้ถึง สี่ทุ่มยี่สิบแปด ดูว่าเราจะได้อะไรกันนะ แล้ววันนี้เราจะให้ เสด็จแม่ของกระผมมาเป็นคนเปิดให้นะฮะ
เออ
ต้องวัด
เออรู้
ตอนอย่างนี้
ต้องวัด มา
วัดดวงไปเลย
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
<laughs> เรียกหมา <laughs> นักเลงนะล่ะ
เรียกแม่เปิดแล้วจังหวะนี้ครับ
เออ
เดี๋ยวดาวมันวิ่งมาเปิด
ไอป่าวิ่งมากดเอง <laughs> กดตังกู
มา ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ด นะฮะเราจะให้ แม่ของผมเนี่ยมาเป็นคนกดให้นะครับ นะฮะ
อืม เออกดเลย
เฮ้ยพีเตอร์เที่ยงคืนวันนี้ไม่เปิดดีกว่า
นี่ก็คือเดี๋ยวมา
ราคาปืนแม่งลดพอดีอ่ะ
นี่วิธีการคือเอาเมาส์ซ้ายเนี่ยกดไปที่ use to key เอ้ย ถือเมาส์มือซ้ายโอเคแล้วก็กดไปที่ use to key
ไหนเนี่ย
เวลา สี่ทุ่มยี่สิบแปดนะ
ตรงไหน
เนี่ย use to key นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค
อืม คลิกไหนคลิกไหนนี่
เรา <laughs> น้องกูมาแล้วชิบหาย
คลิกไหน
สี่ทุ่มยี่สิบแปด เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ
นี่เปิดเอง
คลิกข้างนี้เหรอ
กดด้านซ้ายกดด้านซ้าย
ข้างซ้ายเหรอ
เดี๋ยว นี่ตรงนี้ ปิดปิดปิดอย่าเปิดอย่าเปิดโอเคกดลงไปกด
ยัง
เปิดลั่นนะ
มาแล้วฮะ
ลั่นลั่น
มาแล้วฮะ <laughs> ได้ไรแม่ผมกด
โอ้
โอ้โห ปืนแรกว่ะ เอามาทำไมปืนเนี้ย จะเอามีด
เอา ทำไมถึงกดทำไมก็กดเองได้หมดเรื่อง
ไม่ทันแล้ว ไปแล้วกล่องเนี้ย
เออ
Crimson Web นะฮะ
กดอะไรต้องมือซ้ายเขาก็ต้องกดมือขวา
เรียบร้อย เฮ้ยไม่เขาเรียกว่าเป็นเคสเป็นเคส เป็นเคสเป็นเคส ลุ้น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  ในแชทมีลุ้น มาแล้ว
เฮ้ยพีเตอร์ขายได้ดีเว้ยพี่
มาแล้วฮะ สรุปว่าเป็นปืน R8 Revolver
เฮ้ยได้เฮ้ยพี่ได้
น่าสงสาร
Crimson
อยู่
ว่ะ
Web นะฮะ
นะ
ราคาก็
ดูดิดูดิ
เดี๋ยวเรา
118 118 118เช็คแล้ว
จะไปดูที่ราคาก่อนนะครับR8 เฟสไม่มีวันนี้ไม่มี ราคาก็จะอยู่ในช่วงประมาณ100กว่าๆประมาณนั้นนะ
โอ้โห ขายอะ
เนี่ย 118
โหตายแล้ว
เออ
ไม่ขายใช้ดีกว่า
ขายกล่องไว้ดีกว่าตายแล้ว
นะฮะเรียบร้อยไปนะครับโอเคเดี๋ยว
ขอใครขอ
บอกแล้วว่าเจ๊ง
เล่นนะ
อ้าวอูมาไงไม่มันไม่เจ๊งเติม Steam Wallet ไป100ได้กลับมา 118 ไม่เจ๊งไม่เจ๊งเท่า
เจ๊ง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 
เฮ้ยเจ๊งพี่มันเวลาขาย
ทุน
เข้าเนื้อดิไม่ใช่ทุนเข้าเนื้อ
มันต้องลดราคาลงไปอีก
ก็นั่นแหละขาย100ไงพอดีเลย
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เจ๊งเจ๊งงานนี้
เจ๊งเจ๊ง
ไม่เจ๊งไม่เจ๊ง
ขาย 110
เจ๊งเจ๊ง เจ๊งเจ๊ง
แม่งเข้าเนื้อขาย100เข้าเนื้อเลยบอกเลย
เจ๊งนะจังหวะนี้พีเตอร์โอ้บอกแล้ว
ไม่มีคำว่าเจ๊ง
บอกแล้วเทกล่องมาเดี๋ยวเปิดเอง
เข้าเนื้อ เนี่ย 100 เข้าเนื้อเลยอ่ะพวก
ใช่ใช่
บอกให้ขายกล่องไม่เชื่อไง
แหกเนื้อ
ไม่ก็ตอนแรกกะว่าจะขายกล่องไงแต่คือว่าก็
เปิดทำไมเออ
มันก็ซื้อไปแล้ว
โอ้พีเตอร์แย่ว่ะพีเตอร์แม่งมาไลฟ์แล้วรอบนึงมาเทโกมา
<laughs> ก็คือไม่ทันแล้วนะฮะ
ไลฟ์แล้วเดี๋ยวแพ้ตลอดอ่ะ
RIP กันไป นะฮะ
เสียใจเลย
น่าสลดว่ะ
เสียใจ
ยืนไว้อะไรก่อน
สัก30วิ เอ้ยเมื่อกี้กูกดใช้ยังวะ
เฮ้ยไม่รู้เลยพี่ เซเวอรี่นิวว่ะพี่
ฮะ มา
ได้ข่าวว่าจะเลิกเล่นแล้วไม่ใช่เหรอแล้วกดใช้ทำไม
ฮะ ไม่เดี๋ยวเล่นก็สรุปว่าวันนี้เราก็ได้ไอ้กระบอกแดงนี้มา
ไม่จะเลิกเล่น R8 เนี่ย
กูบอกกูลบเกมทิ้งแล้วไม่เล่นแม่ง
เฮ้ยเข้าเลยเลยเฉย
เฮ้ยทำไมเกมแม่งกระตุกวะ
เนี่ยอีเข้าเกมเตอร์
แม่งเกมแม่งกระตุกเลย
มันขัดทางกันหรือเปล่า
เกม
เร็วเล่นกัน
มันไม่อยากให้เข้าหรือเปล่า
เดินไปก่อนจังหวะนี้
มีคนบอกว่าเจ๊งดีก็อะไรวะ เสียค่า อะไรวะ ค่ากุญแจ ถ้าเอากล่องไปขายเฉยๆมันก็ไม่เจ๊งถูกป่ะ
ถูกป่ะพี่
ถูกป่ะ
ชีวิตมันต้องมีการเสี่ยงดวง
เอ้ย
ตัวมาทีบางทีครับพี่ครับ
ไป ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราก็อาจจะมาเปิดกล่องนี้กันนะฮะ
ไลฟ์ต่อไปเลย
ก็คุยกัน
ถ้ามันได้อะ
โอ้ยี่หัวแตกเลยกู โอ้ยิงจังเลย แล้วก็เรียบร้อย โอ้แม่งกระตุกว่ะเพราะว่าไลฟ์ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ เจ๊งไปแล้วเรียบร้อยสรุปว่าเจ๊งแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าสวยอยู่นะ ก็ถือว่าเจ๊งไปนะฮะก็ถือว่า ซื้อมาใช้เอง
ไอพีเตอร์อะ
<laughs> ถือว่าซื้อมาใช้เองนะ
trade มา trade มาเลย trade มาเลยเดี๋ยวซื้อเองเดี๋ยวเอาตังค์ฝ่ายด้าไป
หรือว่าเราซื้อมาใช้เองแล้วกัน
มา100มา
<laughs>
ถือว่าเราซื้อมาใช้เองแล้วกันนะฮะ
จะขายป่ะ 100 นี่ขอซื้อดีๆนะ
โอเค
นี่ขอซื้อดีๆนะ
ก็ใครมีเพื่อนชวนเพื่อนมากดปักตะไคร้ได้นะฮะ Subscribe ติดตาม
เฮ้ยพีเตอร์ราคาขึ้นแล้วไป160พี่เร็วขายเลย
โมใช่เหรอ
เฮ้ยจริงจริง
ใช่เหรอ
ลุงเกมแม่งดูอยู่เหรอ
เออสัตว์ใครแม่งมาดันตลาดวะ
เฮ้ย เห็นพี่เตอร์เปิดได้มันเลยร้านบ้าง
เอาแล้วโอ้โหกดขายครับณเวลานี้160จริงด้วยกูได้กำไรสรุปแล้ว
โอ้โห อร่อยเหาะอร่อยเหาะ ก็ถือว่าไม่เสียทุนกันไป
เออไม่เสียไม่เสีย โอเคก็เดี๋ยวข้างหน้าเราอาจจะเอามาเปิดกล่องนี้นะฮะนี่ CSGO Weapon Case นะฮะ กล่องนี้ก็มี AVP Lighting Strike
เฮ้ยไม่เกี่ยวพีเตอร์อีมีคนบอกว่าราคามันขึ้นแล้วอย่างน้อยต้องได้50อ่ะ
นะฮะ แน่โอ้ มันเอากำไรกูทันที
อุตส่าห์ราคาตลาดให้อ่ะเอามาเลยไม่บอกล่ะ
อ่ะไม่เนี่ยเดี๋ยวขายให้ไงแล้วเดี๋ยวอี้เอามาให้พี่ พี่ขาย
เฮ้ยมันเหลือ130 บาทแล้วมันเหลือ130 บาท
พี่ขาย120แล้วกัน
ไม่เอางั้นรอพรุ่งนี้ค่อยซื้อได้ป่ะเหลือ60
โอ้โห งั้นกูขายตลาดดีกว่าเงี้ย เรียบร้อย
เร็วเร็วเร็วเลยเร็วเลยมาเล่น
ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากครับวันหลังเราก็จะเปิดกล่องถัดไป
เจอเกรดไหนวะ ของเจอเกรดไหนอะ
ปั๊บ พอไลฟ์จบปุ๊บ
เกรดอะไรวะ
ยกเลิกซับปั๊บ
ไฟเทสด้วยโอ้ย
ผ่านการทดสอบภาคสนาม
ผ่านการ ทดสอบภาคสนาม
field test
เออ
142 บาทแล้ว เนี่ย170แล้วเนี่ย170 บาทแล้ว
โอเคไปปล่อยมันผ่านไปเอาวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามกันด้วยนะครับ
ปาไปยิงเลยนะ
นะฮะตามนั้นนะครับ มีกล่องหน้าแน่นอนเดี๋ยวบอกในกลุ่ม CSGO Thailand อีกทีหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้เก่งไปแล้ววะ
เจอมา
เก่งไปนอนแล้ววะ
โอ้อะไรวะ